พี่ตาครับ
ครับ
หลังจากที่ เรียนกับพีทไปเนี่ย หลักสูตร basic บวก advance ภายใน 2 วันเนี่ย จากที่ความรู้เนี่ยเป็นศูนย์เลยเนี่ย พี่คิดว่าไอ้วิชาที่ผมถ่ายทอดให้พี่ไปเนี่ย สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจออนไลน์ได้ยังไงบ้างครับ
ก็ ทำให้เราช่วยประหยัดค่า ad นะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าลูกค้าเราคือใครกลุ่มเป้าหมายเราคือใคร เราก็ยิงสินค้าเราไปตรงกลุ่มได้มากขึ้น ไม่ต้องไปหว่าน ไม่ต้องอาศัยดวง
ไม่ต้องอาศัยดวง โอเค คิดว่ามันเอาไปทำได้เยอะไหม ได้ค่อนข้างเยอะไหมไอ้สิ่งที่ผมถ่ายทอดไปเนี่ย
เยอะครับตั้งแต่สินค้าราคาถูกเลยจนถึงราคาแพงๆเลยก็ได้ได้หมด
โอเค ทีเนี้ยพีทอยากจะถามว่าการที่พีทเอาบัญชีจริงๆที่มันมี Data เนี่ยมาเป็นสื่อการเรียนการสอนเนี่ยในครั้งเนี้ยมันมีผลต่อการเรียนรู้ไหมครับ
มีครับมี
ช่วยพี่ได้ยังไงบ้างครับ
ก็ทำให้ เห็นว่าคนสอน ก็ทำแบบเนี้ยเขาก็เปิดให้เราดูว่าเขาทำยังไง ไม่มีปิดบัง เปิดให้ดูว่าเฮ้ยเขาทำจริงๆ เสียค่า ad จริง
<laughs> เห็นแบบชัดเจนเนาะ แล้วก็ดูผลลัพธ์ว่าทำแบบนี้ได้แบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ข้อสุดท้ายเนี่ยผมอยากสอบถามว่าก่อนที่จะมาเรียนกับผมเนี่ยนะ เดาหลักสูตรออกไหมมันเป็นสิ่งที่ผมสอนออกไปเนี่ยมันเป็นไปตามที่คิดไหมหรือว่ามันเกินในสิ่งที่พี่คิด
ก็เกินนะครับคิดว่า จะแค่สอนเรื่องของการ ใช้ Google Ads ไม่คิดว่าจะมีเทคนิคที่ทาง พีชสอน ทำให้เราแบบ น่าจะ เหมือนกับใช้งาน Google Ads ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
โอเค ได้ครับถ้ายังไงถ้าพี่มีปัญหาอะไรสงสัยทีหลังเนี่ยสามารถสอบถามพีทหลังไมค์ได้นะครับพี่
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ตา
ขอบคุณครับ
ครับ